เย
เย้้
วันนี้นะคะพวกเราจะมา React MV ชื่อว่าหมอนอิงของนูนิว
อื ม
โอ้พี่เห็นมันผ่านแต่ไม่ได้ดู
เอาเห็นมันผ่านใช่ไหม ส่วนหนูก็เห็นมันผ่านเหมือนกัน
เห็นผ่านๆเหมือนกัน
ใช่ไหมเออ
ใช่ไหมก็เลยแบบมา react กันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็รู้กันอยู่แล้วว่า
อืม
NuNew ร้องเพลงเพราะมาก
ใช
จริง
่
เนาะวันนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าเพลงใหม่ของน้องจะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าก่อนไปทำไมคะทุกคน
ค่ะ ฝากทุกคนด้วยค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งข้างๆพวกเราด้วยนะคะ
พูดคุยคอมเมนต์กันนะคะถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราค่ะไปทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อม
ไปค่ะไปดูกันเลย
เพราะมากค่ะ
ยัง อันนี้เขาเรียกว่าส่วนตัวแล้วส่วนตัว
อื
โอ
ม้
โอ้ยเอา
โอ
อุ้ย
ดี้ อันนี้เพราะน่าจะพอจริงแล้วแหละ
ใช่
อืม
ว้าว
อย่าเกรงใจอะไรที่ฉันได้ให้เธออย่ากังวล
ดีจัง
เนาะ
ไม่ต้องคิดมากกับฉัน
เป็นสไตล์แบบที่หนูชอบอะ
ดีจริงอ่ะ
เลยความรักฉันไม่อยากเท่านั้นนะเธอ
เรือกระดาษ
บอกได้นะเมื่อไรก็ตามที่ต้องการบอกฉันนะ
ไม่น่ารักเนาะ
ให้ฉันได้ทำเพื่อ
มาก
สวย
เธอ
โอ
มาก
ความรัก้ฉันเป็นของเธอ ไม่ว่าสถานะใด จะให้เป็นหมอนเป็นผ้าห่มในวันที่เธออยากพักใจผ้าเช็ดหน้าที่คอยซับน้ำตาเมื่อเธอร้องไห้เป็นสายลมที่ผ่านเธอที่ไม่มีวันห่างไปไหน เป็นให้ได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการทำได้ทั้งนั้นถ้าเป็นเธอขอแค่ได้ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอไม่ได้หวังอะไรมากมายเป็นใครสักคนที่เธอคุ้นเคยเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เธอเชื่อใจ คำว่าคนรักยังไกลแค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ
ขนลุก
โอ
โอ้โห
มาก้
อุ้ย
อาจยังไม่ใช่
โอ้
โอ
ที่รักแค่ฉัน้ได้รักก่อน
ลุคนี้ชอบอ่ะ
วันหน้าเธอ
ชอบ
ดี
อยาก
ดี
มากดี
รักแล้ว
จริง
จริง
เธอค่อยรักต่อรักฉันยินดีจะรอแค่คิดถึงกันบ้างก็พอ I'll be there for you จะให้เป็นหมอนเป็นผ้าห่มในวันที่เธออยากพักใจผ้าเช็ดหน้าที่คอยซับน้ำตาเมื่อเธอร้องไห้เป็นสายลมที่ผ่านเธอที่ไม่มีวันห่างไปไหน
โอ้โห
สวยจังเลยลูก
เนาะ
เป็นให้
น้องสวย
จริง
ได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการทำได้ทั้งนั้นถ้าเป็นเธอขอแค่ได้ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอไม่ได้หวังอะไรมากมาย เป็นใครสักคนที่ เธอคุ้นเคยเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เธอเชื่อใจ คำว่าคนรักยังไกลแค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ
โอ้โห
อุ้ยลุคนี้คือแบบปัง
เนาะพี่อะเห็นมาเห็นที่
สุด
อ๋อเห็นลุคเนี้ยเหรออุ้ยหนูไม่เห็นลุคนี้
เนี่ยแต่งเออแต่งชุดนี่แหละที่พี่เห็นนะไม่รู้
ยา
หลายๆชุดเนี่ยน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ
อุ้ยแต่หลายชุดจริงนะ
อืม
แค่ได้ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอไม่ได้หวังอะไรมากมาย เป็นใครสักคนที่เธอคุ้นเคยเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เธอเชื่อใจ คำว่าคนรักยังไกลแค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ
อื
ยืนเฉยๆยืนไม่ต้องพูดอะไรก็โคตรสวย
ม
จริงจริง ตอนแรกนึกว่าน้องว่าฟีแล้วน้องเป็นนางเอก
ว้าว
MV อ่ะเนี่ย
อื ม
เออ น่ารักเนาะ
น่ารัก
จริงอะ
มีอะไรอีกไหม ไม่รู้
อืม
เป็นให้ได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการ
อุ๊ยพี่แก้มจับไฟมา
อุ้ยร้อนได้แล้ว
พี่แก้มจับไฟอ่ะ
เพลงเพราะมาก
ขอแค่ได้ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอไม่ได้หวังอะไรมากมาย เป็นใครสักคนที่เธอคุ้นเคยเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เธอเชื่อใจ คำว่าคนรักยังไกลแค่คนที่เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ
ก็พอ
เอ
เย
อันนี้หนูจำได้อันนี้หนู
้
อ
จำได้
ว้
โอ
ว้า
าว
ว
้
หลายลุคมาก
นับ
จริง
เนาะ
ชุดไม่จบเลยอ่ะมากกว่าเจ็ดแน่นอน
<laughs>
ว้าว
น่ารักอ่ะ
อ
สุดยอืด
ม
หมอนอิง
หมอนอิง
เป็นไงบ้างทุกคน
อุ้ยชอบ
พอ
ดี
ดีม
เนาะดี
เนาะ
าก
มาก
คือแบบว่าขอพูดนิดนึงสิพอเสียงNuNewขึ้นมามันทำให้เรารู้เลยว่าเขามีความเป็นนักร้องสูงอะมีความเป็นศิลปินสูงเนาะ
อืม
มาก
คือเราจะนึกไปถึงเพลงรักแท้ที่เขาร้องอะ
อ่าใช่ใช่
ใช่
เนาะ
ใช่
เนาะ
คือ
ใช่
เราจะนึกไปเลยว่าอ๋อนักร้องคนเดียวกัน
คนเดียว
เออคือ
อืม
จำเสียงได้
จำเสียงได้
จำแบบว่าคีย์ทุกอย่างของน้อง
อ่
ใช่ใช่คือจำเสีย
ได้อืม
า
งได้เสียงเขาจะเป็นเอกลักษณ์จริงๆอะแล้วมันดีมากอะ
สุดยอด
จริง
เขาเป็น
แล้วตัว MV ก็ดีอะ
เนาะ
ใช่ใช่
จริง
เออชอบการเลือกนางเอก MV ที่ดูเหมาะกับ NuNew อะ
อืม
เนาะ
เนาะเพราะเอลลี่เขาก็จะมีความแบบน่ารักของเขาอะ
เออ น่ารัก
อืม
เนาะแบบ
กุ้งกุ๊กกิ๊กกุ้ง
อืม
แล้วก็มาเดินแบบมองแล้วคือทุกอย่างมันดูแบบว่าเออก็สมวัยเขาน่า
กิ๊ก อืม
ใช
รักดีอ่ะเออ
่
พี่ว่าเหมาะสมมากเลยนางเอก MV กับNuNew
ใช่ไหมใช่ไหม
จริงอันนี้พี่ว่าดีมาก
คือเขา cast มาดีอ่ะ
อืม
จริง
MV ก็คือทำมาได้ดีมีแบบว่าหลายแบบหลายซีนหลายฉาก
หลายเซตใช
ถูก
เนาะเออ
่ใช่
ต้อง
ชุดก็คือแบบเปลี่ยนให้เราไม่เบื่อเลย
โอ้
ใช
จ้ะ
จริง
เป่ลี่ยนไปเลยจ้ะกี่ลุคละ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออ
เนาะ
จริง
นับไม่ถ้วน
เนื้อเพลงท่อนเพลงพี่จำได้เร็วด้วย
อืม
เฮ้ยพี่แก้มจำเร็วมากเลยอ่ะ
อุ้ย
เออ
จริง
จำเร็วกว่าหนูอีกอ่ะจริง
มันเป็นเพลงแบบฟังสบายๆแต่มันมีอะไรอะความหมายมันดีความหมายมันดี
อืม ใช่ใช่ใช่
อืม
feel แบบว่าชอบเพื่อนปะ
เป็นที่ต้อง
แบบ เหมือน
เขาพูดอะไรนะ เหมือนเขาเป็นได้ทั้งนั้นน่ะ
อืม
ขอเออเออ
ที่เขาต้องการเออเป็น
เป็นทุกสิ่ง
เออ
ทุกสิ่งได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
นี่อ่ะเขาฟังจริงเขาฟังจริง
นี่ฟังครั้ง ไม่ฟังครั้งเดียวนะเนี่ย
อ
เออเออเอือ
คือได้ที่เขา
ม
นี่
ต้องการ
เออ
ความหมายดีค่ะทุกคน
ไอ้ยาไม่ธรรมดา
อือหือไม่ธรรมดา
จริง
ไม่ธรรมดาคือแบบว่าก็ความเป็นNuNewอะเนาะเราก็ ไม่รู้จะพูดยังไงพอน้องเขามีความสามารถจริงๆอะ
ใช
จริง
เอ่อแล้วเสียงเขาก็มีเอกลักษณ์มากเพราะว่า คือนัทเคยพูดไปแล้วว่านัทชอบเสียงน้องตั้งแต่ตอนเนาะ
ใช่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 นั่นเคยบอก
น้องแบบร้องในเพลงเพลงหนึ่งอะไรเงี้ยในนิ่งเฮียอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้แล้วพอมาฟังก็คือเขามีความเป็นศิลปินสูงเพราะว่าไม่ว่าจะร้องเพลงไหนมันก็เป็นเพลงของเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
หรือต่อให้เป็น cover เขาก็ร้องเป็นเสียงเขาอะ
เออถูกต้อง
เออมันมีเสน่ห์ตรงเนี้ยเนาะ
ก็คือเสียงน้องคือฟังปุ๊บก็อ๋อนี่ต้อง
หนู
หนู
นุนิว
นิว
นิว
ร้องอืม
อ่า
น่ารัก
จริง
โอเคประมาณนี้แล้วกันอ่ะหนูนายังไม่ได้พูดเราแย่งน้องพูดหมดเลยหนูลืม
เออ จริง
เสิร์ฟไปแล้วเสิร์ฟไปแล้วชอบพวกภาพ
เออ
ภาพมันสวยมากจริง
จริงจริง
เฮ้ยภาพสวยจริงนะ
โอ้สวยอ่ะ
จริง
สวยจริงแบบฉากดอกไม้ฉากม้าหมุน
จริง
ใช
ฉากอะไรอย่างเงี้ย
ทุกอ่ย่างเลยอ่ะภาพดูละมุน
โอ้เหมาะกับชื่อดีเนาะหมอนอิง
อืม หมอน
เออหมอน
อะไรอย่างเงี้ย
อิง
อิงจริงจริง
เออแต่ภาพดูละมุนจริงจริงอย่างที่พี่แก้มบอกเลยภาพทุกอย่าง
มาดูฟุ้ง
มันเหมือนแบบเราอยู่บนสวรรค์อะ
อืมอืม
ก็ใช่ก็ใช่ก็เหมือนน้องนอนอยู่แล้วก็เหมือนน้องฝันน่ะ
เออ
เหมือนน้องแบบนึกภาพหรือว่าอะไรสัก
อ
เอาเหรอ
อย่างหนึ่งแล้วก็มาจบตอนที่
ื
เออ
ม
น้องนอนอยู่บนโซฟาอีกแล้วอ่ะ
อ่
เออ
ก็เป็นไปได้นะอาจจะเป็นความฝัน
า
ใช่
อืม
เออ
เออคิดไปเองอีกแล้วเรา
<laughs>
อย่ามาเชื่ออะไรพวกเราค่ะเราก็ไปเรื่อย
ใช่
โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันน้องน่ารักมากเพลงเพราะมาก MV ดีมาก
ใช่ค่ะ
รวมถึงน้องเอลลี่ด้วยที่แบบว่าตอนแรกอะนึกว่าจะมา feat
ฟีด
อืม
แต่สรุปอ๋อมาเป็นนางเอก
อืม
MV ให้นะแบบเพราะน้องเป็นนักร้องเหมือนกันไง
ใช
อ่าใช
เอ่อเราก็นึกว่าแบบเฮ้ยมาร้องคู่กันหรือเปล่าไม่ใช่จะพลิกมาเลยเป็นนางเอก
่
MV อย่างเดียวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
แบบ
เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ
จริงแบบไม่ต้องพูดอะไรเลยอ่ะ
เพราะว่าพูดตรงๆว่านัทลืมดูว่าชื่อไม่ได้มีเขียนว่า feat
ไม่ได้ไม่ได้เออ อืมจริง
ใช่ไหมทุกคนเป็นเหมือนกันปะ
ใช่ใช่
เราก็แบบปกติ
ตอนแรกพี่ก็คิดว่าร้อง
ใช่ไหม
พอน้องมาแล้วต้อง
ใช่
อ
เออนักร้อง
ืม
นึกว่าจะแบบ
คู่กัน
feat คู่กันอะไรอย่างงี้
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะทุกคนก็ประมาณนี้ละกันถ้าน้องมีแบบว่าเพลงใหม่ซีรีส์ใหม่อะไรยังไงที่อยากให้เรา
ใช่ค่ะ
react อะ
อืม
ก็คอมเมนต์บอกมาแล้วกันค่ะทุกคนถ้าเรามีโอกาสหรืออะไรเงี้ยเผื่อเราจะได้ react เนาะถ้าเราเห็นกระแสตอบรับดี
ใช่ค่ะ
แต่ว่าห้ามลืมอะไรเลยค่ะ
ห้ามลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
ถือเป็นกำลังใจให้กันนะห้ามลืมนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
คลิปนี้ไปละค่ะบ๊ายบายค่
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ะ
ย
ย